เป็นใคร สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong กันนะครับผม ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับผมกับการเปิดแพ็คนะฮะในเกม eFootball นะครับผมซึ่งในอาทิตย์นี้นะครับผมเราก็จะมาเปิดแพ็คนี่กันเลยนะครับนี่นะครับผม Epic Pack English League Midfielder นะฮะก็นักเตะ Epic ตัวเทพๆเลยนะฮะก็จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะฮะเบคแฮม มาเกเลเล่แล้วก็โรซิสกี้นะครับผม แล้วก็ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับก็มีโรดรี้นะครับผมโอ้อันนี้ น่าจะเทพนะครับผม เอาไป เขาแล้วเขาที่แล้วเนี่ยผมได้กวาดิโอนมาแล้วนะฮะคราวนี้ ไม่แน่อาจจะได้โรดี้นะฮะก็จะมีไกเซโดเจ้าปาลินยานะครับผมยูริเตเลมันโจลิงตันแล้วก็โคพาเมอร์นะครับผมที่เป็นนักเตะไฮไลท์นะครับผม ซึ่งตัวอื่นก็เป็นนักเตะธรรมดานะฮะแต่โถเอ้ย ดูอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับผมสำหรับแพ็คนี้แต่ว่ามันมันต้องได้สักตัวนะครับผมซึ่ง คอนเซปต์เรานะครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะก็เปิดสิบ player นะครับแค่ครั้งเดียวพอนะครับนี่แหละมันคือการลุ้นนะฮะถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดทั้งหมดเนี่ยก็คือมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะอย่างนั้นมันไม่เรียกการลุ้นนะฮะแล้วก็มันอาจจะแบบ ทำให้เราเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเปิดอย่างนี้นะครับผมสิบ player เก้าร้อย coin นะฮะนี่แหละเขาเรียกว่าการลุ้นนะครับผม เออโอเคประมาณนี้นะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับผมเราขอสุ่มอันนี้ก่อนละกันนะฮะเป็น Player of the Week นะครับผม ซึ่งตัวข้างในเนี่ยก็จะมีอ่าวาลัสเคเรียนะครับฟิลโฟเดนแม็กอลิสเตอร์ลูกากูคริสเตียนโรเมโรนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณวาลัสเคเรียโฟเดนอลิสเตอร์ลูกากูแล้วก็โรเมโรนะครับที่ผมเห็นแล้วมันน่าจะแบบเตะตาเตะใจนะครับที่เหลือก็เฉยๆนะครับผมเฉยๆมาเปิดของฟรีกันแค่แพ็คเดียวก็พอนะครับผมแล้วเราก็จะไปเปิดแพ็ค epic กันนะครับมาแล้วครับผม จะเป็นใคร ถ้าให้ดีขอเป็นฟิลโฟเดนไปเลยนะจ๊ะจะดีมาก ฟิลโฟเดนครับผมฟิลโฟเดนครับโอ้โห ก็ฟอร์มดีนะครับเจอแมนยูยิงไปสองดอกนะครับผม แหมผม โอเคแหละโอเคแหละนะครับผมได้ฟิลโฟเดนมานะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับใน Player of the Week สัปดาห์นี้นะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็ถ้าติด boost ก็จะเป็น เก้าสิบห้า นะครับผม เป็นปีกขวานะฮะเอาเรื่องคือดูครับมันเขียวเกือบทั้งแถบคือมันเขียวทั้งแถบเลยนะครับในแนวรุกสำหรับฟิลโฟเดนนะฮะก็คือแบบ โอ้โหสุดจริงๆนะฮะเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับผมสุดยอดถือว่าเปิดหัวมาได้สวยนะครับต่อไปเราอาจจะได้เป็นเดวิดเบคแฮมก็เป็นได้นะฮะ เสียดายที่ผมเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อแมนยูนะครับโหผมเอาเสื้อแมนยูไปซักนะครับก่อนที่จะอัดคลิปนี้แต่ไม่เป็นไรนะฮะ มาลุยครับผม มา เบคแฮม ถ้าไม่เป็นเบคแฮมเนี่ยขอเป็นนักเตะ epic สักตัวนะครับผมใครก็ได้จะมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มีแสงอะไรเลยครับท่านผู้ชมอย่าบอกนะว่า โอ้โหไปอย่างไวครับ เฮ้ยเป็นใคร โอ้โห
กูบอกไปยังไอ้พวกชาติตลกไอ้สัตว์ชิบหายมีควย
โอ้โห โอ้โห เป็นการ์ดธรรมดาด้วยนะโอ้โห เจ็ดเค ใส่เชลซีผมนึกว่าอย่างน้อยก็เป็นโคฮาเมอร์ก็ยังดีโอ้โห เอนโซ เฟอร์นันเดส ถือว่าเราได้ฟิลโฟเดนมาแล้วอะเราน่าจะใช้ดวงหมดไปกับฟิลโฟเดนไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะรอ Player of the Week เนี่ยมันอัปเดตใหม่นะครับผมถ้ามันมีตัวน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะเติมแล้วก็มาเปิดไอ้ Epic Epic อีกนะครับผมเพื่อที่เราจะลุ้น จะเอาเดวิดเบคแฮมอีกนะครับผม โถเอ้ย ไปเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคยังไงถ้าถ้าถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ย Player of the Week มันถ้า Player of the Week มันไม่น่าสนใจนะครับเออผมผมพูดผิดผมต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆสมองอาจจะเบลอนะฮะถ้า Player of the Week เนี่ยมันไม่น่าสนใจนะฮะ ผมก็จะมาเปิดเติมเงินนะครับผมแล้วก็มาเปิด Epic Pack อีกนะครับผม โอเคงั้นก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายครับผม